ไม่ทำอะไรเลยเจ็ดแปดปีไม่ทำอะไรเลยอยู่เฉยๆทำไมอ่ะ
ไม่รู้ เราจะมา วันนี้เราจะมารีวิวกึ่งแนะนำแนะนำกึ่งรีวิวด้วยกันเพราะว่าแอบไปทดลองใช้มาแล้วนะครับน้ำยาขัดกระจกนาฬิกา
เครื่องสำอางปะเนี่ยโอเค
เป็นแบรนด์จากทางจีน <coughs> จีนอีกแล้วเพราะว่าจีนมันถูกเราเลยชอบสั่งมาทดลอง จริงๆมันจะมีอีกยี่ห้อหนึ่งเป็นของฝั่งยุโรปอ่ะผมสั่งจากจีนมา อ่าหลอดละ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทเข้าไทยมาแล้วอ่ะคนไทยเขาจะขายกันอยู่หลอดหนึ่งประมาณสองร้อยห้าสิบน้ำยาขัดกระจกนะครับ พวกกระจกที่เป็นกระจก พลาสติกทั้งหลายพวก กระจกอะคริลิกนะเซลลูลอยด์นะแต่ถ้าเป็นกระจกพวกกระจกแร่กระจกแก้ว hardlex mineral glass พวก sapphire พวกกระจกแก้วพวกกระจกแร่นะขัดไม่ได้นะใช้ได้กับกระจกที่เป็น พวกนาฬิกาสวอตอะกระจกพลาสติก อะคริลิกนาฬิกาเก่าจะจะขัดได้ G-Shock ด้วยนะพวก G-Shock ก็จะเป็นกระจกเรซินใช่ไหมกระจกเรซินก็ขัดได้นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะเอามาทดลองขัดให้ดูอ่าก็จะมีเลนนี้
เอามาดูให้เขาดูเป็น before นะว่ามันมีความแบบ
อ่าอ่าให้ดู
อันนี้นะอ่ะ จะเห็นไหมทุกคน
อ่ะคุณคุณน่ะ
มันจะมันจะมีได้คุ้นๆเห็นไหม
คุณคุณนี่คือลายหมดเลยอ่ะเพราะว่าเรือนนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงกระจก
ก็สำหรับใครที่อยากดูรีวิวเรือนนี้ก็เดี๋ยวเราขึ้นตัวไอไว้ข้างบนแล้วกันเพราะว่าเรือนนี้เราได้มาเป็นมือสอง
นี่เออเนี่ยถ้าดูอย่างนี้จะเห็นชัดเลยกระจกขุ่นมาก ไป
เดี๋ยวขึ้นตัวไอไว้ข้างบนเรือนนี้ มีรีวิวอยู่ที่แอบไปทดลองมานะ รอยเข้าเนื้อแบบไม่ลึกมากอ่ะหายเลยแต่ถ้ารอยเข้าลึกแบบลึกเลยอ่ะลึกแบบ จะตื้นขึ้นแต่ไม่ได้หายแต่โดยรวมอ่ะผมให้มัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะออก แล้วก็ไม่ได้ขัดได้แค่กระจกนาฬิกานะพวกไอเนี้ยน้ำปัดรถอ่ะ มอเตอร์ไซค์อ่ะน้ำปัดมันอ่ะมันเป็นพลาสติกใช่ไหมใสๆอ่ะขัดได้หมดเลยอันนั้นก็ขัดออก เราก็แค่ อัดมันลงไป
อืม
อืมทำไปเรื่อยๆอ่ะใช้ผ้าจริงๆมันจะมีผ้าเฉพาะของมันแต่ว่าเราไม่มี เพราะว่าที่สั่งมามันบอกว่าแถมผ้า เกรดดีไม่เห็นมีผ้ามาให้เลยก็เลยให้ไปแค่สามดาวนะ ร้านมันหลอกช่วงนี้โดนหลอกบ่อยมากเลย เอาละแล้วก็ขัด ถูไปอ่ะ
ถูนานไหมอ่ะ
นาน
ก็คือพักหนึ่งเลยใช่ไหม
ถูจนกว่าตัวเองจะพอใจอ่ะว่ามันมันโอเคแล้ว
ก็เหมือนก็ถูไปด้วยดูไปด้วยลองส่องดูว่ามันโอเคไหม
ใช่
ไปยังไม่ถึงยังไม่ถึงนาทีเลยนะ
มันใสขึ้นอ่ะ
เออ
เห็นปะ
เออใช่มันไม่ค่อยฝุ่น
เออมันมันใสขึ้นเลยเห็นปะแล้วเราก็ต้องมาทำอย่างนี้อีกทีนึงคือเอาผ้าเรียบอะ ทำอีกเพราะว่า ผ้านี้มันจะเช็ดไม่ได้เอี่ยมหรอกแต่ว่าเราเอาว่าเป็นเหมือนกระดาษทรายผ้านั้นนะ มันจะมีรอยเข้าเนื้อเยอะเลยตรงนี้เห็นไหม แล้วก็เนี่ยจะมีรอยแบบ เยอะมากเป็นรอยแบบเขาเรียกอะไรรอยเล็บแมวอ่ะ แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆ ทำ อืมเนี่ยแต้มไว้เลย
เห็นผลไวมากค่ะไม่ต้องรอถึงเจ็ดแปดปีเลยทุกคน
เออเห็นนะตอนนี้เลยเอาออกไปเถอะ
นี่
ยังไม่เสร็จ เอา
แต่มันก็ใสขึ้นนะ แต่มันจะมีมีรอยอยู่
ไหนปะ ต้องเก็บไงยังไม่ได้เก็บไง
แต่มันอ๋อมันจะมีรอยใหญ่อยู่หน่อยหน่อยนะ
เออเราจะเอาอันนั้นดูนี้อันนั้นจะออกป่ะถ้าอันนั้นออกได้แสดงว่าอันนี้มันใช้ได้จริง เดี๋ยวจะเน้นแค่ตรงนี้เลย จะได้เห็น เห็นกันไปเลยว่า
แสดงว่ารอยมันลึกอะดิ
ลึกมากอันนี้
อืมอืมอืม รอยต้องหายแล้วล่ะ ในวันนี้ไหนมาดูซิ เฮ้ย
นะเช็ด
เกือบจะหมดอ่ะ
เช็ดเกลี้ยงอีกทีนึงจะได้เห็นชัดเลย
แต่ก็ยังมีอยู่นิดหน่อย
นี่ก็โอเคพอแล้วปวดนิ้วแล้ว เอาแค่ไม่มีใครเห็นนะพอแล้ว
ลายดังไม่หยุดเลยนะ
ของใคร
ของพ่อของพ่อ หนุ่มฮอต อืมถ้าดูถ้าดูในกล้องอย่างนี้ก็คือมองไม่เห็นแล้วอะ
เป็นไง อืม แสดงว่าใช้งานได้จริงนะ ผมมา confirm ให้เห็นกันเลยนะว่าน้ำยามันดีมากแล้วก็ราคามันไม่แพง
ตอนแรกขุ่นมัวมานะเหมือนโลกไม่สดใส
เดี๋ยวแถมตัวนี้ให้ดูอีกเรือนหนึ่งเรือนนี้ง่าย
อันนี้เป็นนาฬิกาเก่าเก็บ
นาฬิกาแบรนด์ไทยครับนาฬิกาแบรนด์ Lynx Graphic ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำรีวิว ในคลิปต่อไปแล้วกัน Lynx Graphic
อันนี้เหลือแต่ body นะสายไม่มีแล้วอะอ๋อเออ
อืม นาฬิกามันรอยมันเยอะต้องมานั่งขัด
แต่ว่ามันก็ใสขึ้นนะทุกคนแต่ว่ามันก็ต้องทำแบบ
ต้องทำต้องทำให้เป็นแบบเนี้ย
อืมดูรอยดิดูอย่างเงี้ยเห็นเลย
มันมีรอยเล็กๆ
เขาต้องทำซ้ำๆกันนะ
เนี่ยต้องทำให้เป็นแบบใสๆแบบนี้แต่ถามว่าเรือนเนี้ยยังมีรอยอยู่นะไม่ใช่ไม่มีนะแต่เราแต่เรา
ประมาณสี่ถึงห้ารอบ
เออแต่เราขี้เกียจไงเราก็โอเคพอแล้วเราพอใจแล้ว
เอาแค่ให้มันใสก็พอเพราะว่า
เออให้มันไม่น่าเกลียดเวลาใส่
อันนี้คือนาฬิกามันเก่าไง เขาเรียกว่าอะไรนะรอยมันก็ฝังรากลึกมาแล้วอะ
เอาแต่ถามว่าออกไม่ออกนะแต่ต้องมีเวลา
อืม
เราเอามารีวิวให้ดูแล้วกัน
ว่าใช้งานได้จริง โอเค
นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย สำหรับใครอยากได้อยากซื้อนะ เอาชื่อมันนะไปพิมพ์ใน Shopee หรือว่าใน Lazada ก็ได้มีขายเยอะ
อืม ตามนี้นะคนไปแล้ว บ๊ายบาย
หายนะหายนะ เจอคลิปหน้าครับ จบ
ไม่จบ มันไม่จบ
โหลายบานเลยลาย
มันไม่จบง่ายๆหรอกนะ
มีลายข้างบนด้วยที่พี่ยังไม่ได้เอาออกเลย อยู่ข้างบน